จำไว้อย่างหนึ่งว่า โลกนี้ไม่ได้อะไรมาง่ายๆอย่างที่ใจเราปรารถนาแน่นอน
จากเมื่อก่อนหลายคนกลัวลิงลพบุรี ตอนนี้เขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่กลัวลิงแล้ว หันมากลัวเปรตลพบุรีแทน วัดพระบาทน้ำพุเป็นวัดที่โด่งดังมาก มีรูปติดอยู่หลายแห่งของประเทศไทย แม้กระทั่งในรถแท็กซี่ก็มี ใบปลิว ตู้บริจาค หมายเลขบัญชีชัดเจน คนไทยไม่ทิ้งกัน คนไทยเป็นคนสายบุญ ถ้าหยอดตู้บริจาคหรือโอนคนละหนึ่งบาทพร้อมกันทั่วประเทศ เงินก็จะไหลเข้าวัดพระบาทน้ำพุเกือบร้อยล้านทันที ทุกบาททุกสตางค์ที่โอนหยอดตู้บริจาค เพื่อหวังให้ผู้ป่วยและเด็กกำพร้าได้กิน พอมาเห็นสภาพสนามฟุตบอลที่ใหญ่ และมีเกือบสิบสนาม ทุกคนต้องตาค้าง จากเห็นภาพคลิปหลวงพ่ออลงกตออกบิณฑบาตขอบริจาคทุกวัน บางวันสามครั้งหลังอาหาร ทุกคนต่างเข้าใจได้ว่า หลวงพ่ออลงกตต้องรับผิดชอบหลายชีวิต และก็ไม่มีใครรู้ว่าหลายชีวิตในวัดมีกี่คนกันแน่ ตายไปกี่คนมาเพิ่มใหม่กี่ราย จากภาพถ่ายโปรเจคเตอร์ ไม่รู้ว่าถ่ายตอนไหน ถ้าใครเจอรูปก็ต้องใจอ่อนทันที เพราะมีทั้งเด็กตาดำๆ คนป่วยที่ผอมเหลือแต่ก้าง ภาพเหล่านี้แหละ สะกดจิตคนไทยจนกลายเป็นสนามฟุตบอลที่สวยงามในจังหวัดลพบุรี หลวงพ่อน่ารักมาก อยากให้เด็กๆเป็นนักฟุตบอลระดับโลก พอคนไทยได้ยินบางคนถึงกับคลื่นไส้อ้วกทันที เพราะไม่คิดว่าเด็กกำพร้าที่พร้อมกระหล่องกระแหล่งจะไปถึงฟุตบอลโลกได้ ไม่จบก็เหมือนจบ หลวงพ่ออลงกตปิดวาจาแล้ว ยิ่งเปิดยิ่งโดน จากพื้นที่ สองพัน กว่าไร่ มาเจอสนามฟุตบอลที่ใหญ่ระดับสโมสรดัง คนบริจาคถึงกับจุกอกทันที เพราะทุกคนบริจาคหวังจะช่วยคนป่วย พวกเขาไม่ได้หวังให้คนป่วยไปบอลโลก ยิ่งขุดยิ่งเจอ ยิ่งแฉยิ่งโดนด่า โดนชาวเน็ตสาปแช่งทุกวัน ตอนนี้ต้องถามใจผู้ป่วยเอดส์แล้วล่ะ จะยอมรักษาโรงพยาบาล หรือจะให้หลวงพ่อดูแลต่อไป เพราะทุกวันนี้มีไวรัสต้านเอดส์แล้ว ใครจะอยู่กับหลวงพ่อ ใครจะให้หลวงพ่อนวดก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรม ล่าสุด มีฝรั่งจิตอาสาที่เคยช่วยงานวัดออกมาแฉแล้ว ซึ่งหลายคนที่เข้าไปฟังแหม่มพูด ทุกคนเชื่อว่าฝรั่งแหม่มคนนี้พูดความจริง อยู่ในวัดปีกว่า ไม่เคยเห็นหน้าหลวงพ่ออลงกตเลย มีหนำซ้ำ เธอยังโดนข่มขู่อีก นั่นวัดหรือพวกมาเฟียกันแน่ ชาวเน็ตถามมา ซึ่งสมัยก่อน สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาไม่มีโซเชียล มันยิ่งน่ากลัวมาก โชคดีที่นางฝรั่งรอดออกมาได้ โดนขู่เอาชีวิตไม่พอ โดนกรีดยางรถอีก จิตอาสาน้ำใจงามหลงรักประเทศไทยเกือบไม่รอด หลายคนหมดศรัทธากับวัดนี้ ซึ่งคนลพบุรีเขารู้กันหมดว่า พวกเขารู้ดีว่าวัดนี้เป็นยังไง พวกเขาไม่ทำบุญวัดนี้แล้ว กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ จิตใจคนน่ากลัว ฟังแล้วขนลุก ปีนี้เป็นปีแห่งความจริง ต้องชื่นชมสีกากอบแล้วแหละ เพราะสีกากอบนำพาแห่งการตรวจสอบหลายๆวัด พระสงฆ์ก็ทำมาจากคน เงินทองเป็นเหตุกิเลสจึงตามมา ถึงแม้บริจาคเป็นอาหารเสื้อผ้า ก็สามารถเอามาแปลงเป็นเงินได้ ถ้าพวกเขาเหล่านั้นจะทำ มันง่ายนิดเดียว ถ้าออกกฎไม่ให้พระถือเงิน คนไทยคงจะหาที่ใส่บาตรยาก เพราะจะหาคนโกนหัวห่มเหลืองได้น้อยลงมาก บวชมาก บาปมาก เพราะพระก็คน บางคนบวชส่งลูกเรียนสูงๆก็มี บางคนบวชเลี้ยงเมียสองสามคนก็มี บางคนมีรถหรูบ้านหลังใหญ่ กลยุทธ์ของแต่ละวัดต่างกัน ถ้าไม่มีเด็กกำพร้าไม่มีคนป่วย พระคงหาตังเข้าวัดยาก เพราะพวกเขาอ่านใจคนไทยออก คนไทยเป็นคนจิตใจอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือคนอื่น นี่แหละจุดอ่อนของชาวพุทธ บางคนเรียนจบระดับสูงๆ แต่ไม่ใช้ใบปริญญาไปหางาน หันมาโกนหัวห่มเหลือง เพราะมันหาเงินง่าย อีกอย่างไม่ต้องเป็นขี้ข้าใคร เรื่องวัดพระบาทน้ำพุ มันสลับซับซ้อนมาก สร้างหนังละครได้เลยแบบยาวๆ ผมเคยศรัทธาหลวงพ่อนะ แต่แค่เคย เห็นหลวงพ่อออกบริจาคหาเงินทุกวัน หลวงพ่อร้อนเงินหรือครับ นี่แหละเทวดาเดินดิน เสียใจน่าอายเหลือเกิน อายคนทั้งประเทศ สะเทือนใจมาก ดึงคนป่วยไว้เพื่ออย่างอื่นหรือไม่ วิบากกรรมตามทันก่อนจบ เราเคยใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เคยให้น้องสาวขนข้าวสารพร้อมของใช้และเงินสดมาถวายให้หลวงพ่อ เพื่อให้หลวงพ่อช่วยคนป่วย น้องบอกว่าเขารับแต่เงินสด เขาไม่รับสิ่งของ ตอนบริจาคน้องก็ถ่ายรูปไปด้วย เหตุการณ์ที่ว่านี้เป็นช่วงล็อกดาวน์ ซึ่งช่วงนั้นรู้สึกแปลกและดูแย่มาก เวลาผ่านไปหลายปี วันนี้เราไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เราโดนมันจะเป็นความจริง นี่คือความคิดเห็นบางส่วนของประชาชนชาวเน็ตที่เข้ามาชมข่าวนี้ ยังมีอีกเกือบครึ่งล้านความรู้สึก เดี๋ยวเราจะมาปล่อยในคลิปต่อไป กดติดตามเราสิ
เอายอดเงินทั้งหมดให้พวกเราร่วมกันอนุโมทนากับหลวงพ่อเดี๋ยวอาจารย์จะลงไปถวายท่านด้านล่าง ให้พวกเราร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้น้อมใจมาเพื่อการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินเราไม่ได้หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนจะมีผลมากจะมีอานิสงส์มากในการใช้ชีวิตของเรา วันนี้ยอดเงินบริจาคที่เราจะถวายวัดพระบาทน้ำพุทั้งหมดเลขที่ออกไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ยอดเงินทั้งหมดคือสองล้าน แปดแสนหกพันห้าร้อยเก้าสิบสองบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ สาธุสาธุ อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยที่ร่วมการบริจาคทรัพย์นี้มาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาสืบต่อไป อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับทุก
เจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เมื่อตอนเจ้าไปเจ้าก็ไปมือเปล่าเช่นกัน ชื่อเสียงหยดลาบหาบเอาไปไม่ได้สักอัน แล้วใหญ่ยื้อแย่งแข่งขันกอบโกยกันฆ่าฟันตัดรอน เงินทองตามส่งแค่โรงพยาบาล ญาติมิตรวงวานลูกหลานส่งแค่เชิงตะกอน จะมีใครเล่า อยู่กับเรานอนเฝ้ากองฟอนวางดอกไม้จันทร์แล้วจรกลับไปนอนบ้านใครบ้านมัน ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโอโถง สุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกนอ ร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสังมัดแขนผูกคอไฟไม่หงิกงอเป็นเท่า ทุยพง
จำไว้อย่างหนึ่งว่า โลกนี้ไม่ได้อะไรมาง่ายๆอย่างที่ใจเราปรารถนาแน่นอน ยิ่งสิ่งที่มีค่า ไม่มีสิ่งที่มีค่าใดๆที่จะ สำเร็จได้โดยที่ไม่ใช้ความพยายามดังนั้น ขอให้เรา เพิ่มความพยายามขึ้น ทุกวันทุกวันอะไรที่เรายังทำไม่ได้ในวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องพยายามให้มากขึ้นมากขึ้น ลำบากกันมากขึ้น
ใหญ่ ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโอโถง สุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกนอ ร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสังมัดแขนผูกคอไฟไหม้หงิกงอ เป็นเท่าผุยผง
สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา